ขอเวลาเดียว โอ้โห เฮ้ยทำไมไอมาเป็นเลือดเงี้ยเกิดอะไรขึ้นกับตัวโอ้ยโอ้ย ขอโทษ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 คุณผู้หญิง ด็อกเตอร์โจเซฟอ๋ออันนี้คืออนามัยสินะหรือโรงพยาบาลเนี่ยโอเคพี่ขอบใจมาก10 ดอลขอบใจมากที่ช่วยผมมา ว่ายังไงคุณพยาบาลเสมียนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยหมอเออใช่อาการนี้เราก็ต้องการหมออยู่แล้วล่ะสภาพนี้ไม่เหลือแน่ๆเลยทำไมเราเละอย่างเงี้ยเดินไปหาคุณหมอนะผม
Just one second, sir.
ไปคุณหมอมองหน้าไม่เป็นไร
I need some help.
And so it seems. And that's Doctor, Mister to you.
I'm sorry.
นั่งก่อนนั่งก่อน สภาพเรา
I was joking.
สภาพ
Look, friend, I don't mean nothing, but you got money?
เราจะไม่ไหวละดู ดิ โอ้โห
I mean, before I start treating you, 'cause I got a family.
Yeah, I understand. Here, that do you?
Sure. Thank you. Now,
ทำไมเราโอ้โหตัว เราซีดมาก
what's wrong?
เลยอะ
I mean, what appear to be the symptoms?
Well, I think you've heard them. I'm coughing.
Is there any blood?
Sometimes.
Uh-huh. Okay, now here. Breathe. Again. Yeah. Let me see your tongue. Say ah.
เฮ้ยตอนนี้หมอกำลังตรวจ <laughs> ขอตรวจลิ้นด้วยเว้ย
What is it?
เฮ้ยข่าวร้ายเกิดอะไร ขึ้นน่ะ
I guess that.
You got tuberculosis.
อ้าวเราเป็น วัณโรคชิบหายละ
Oh, I'm sorry for you, son. It's a hell of a thing.
What do you mean?
You're real sick.
โอ้คุณป่วยหนัก
It's a progressive disease, and
ไอเรื้อรัง ไอเป็นโรค เรื้อรังลุกลาม
you'll be... Now, the best thing is rest and getting somewhere warm and dry and taking it easy. Now,
ที่ไหน
is that possible?
สักที่ที่อบอุ่นและแห้งและปลอดภัย สินะ
Sure, I can just take my winters in my country club in California. No, it's not possible.
คือเราไม่เหมาะอยู่กับที่หนาวสินะ
Well, like I said, I'm real sorry.
Yeah, well.
ใช่ อย่าว่าแต่หมอเลย อย่าว่าแต่หมออย่าว่าแต่ตูเลยตูคนเล่นเนี่ยยังเสียใจเลย
Yeah, oh, wait, wait.
<laughs> โอ้ โห
Let me get you a little bit more
อ่ะคุณหมอมียาดีช่วยครับผม
energy today.
จะแทงจริงเหรอหมอเข็มบักเอกเลยนะ แต่ว่าถ้าไม่แทงก็ไม่รอดครับผม ก็ว่าอยู่ ไอเป็นเลือดเลยอะ อาการน่าจะหนักมากเลยครับผมสำหรับอาเธอร์เนาะ ออกมาพร้อมจอสีนี้ด้วย เหมือนนึกว่าฉายหนังกลางแปลง